สวัสดีครับ พบกับผม chamnan Channel อีกครั้งนะครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
จากเดือนที่แล้วผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการขยายเชอรี่แคระด้วยวิธีการควบแน่นด้วยขวดนะครับ ขวดพลาสติก ก็แบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูผลของการควบแน่นว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบกับอีกวิธีหนึ่งที่เคยทำไปเหมือนกันนะครับ ก็คือวิธีการที่เราโน้มกิ่งเพื่อเอากิ่งมาหมกดินไว้แล้วก็ให้รากมันงอก จะมาเปรียบเทียบกันว่า2วิธีนี้แบบไหนดีกว่ากัน เพื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะทำตาม ก็จะได้เป็นการเลือกวิธีที่ดีและเร็ว แล้วก็ได้คุ้มค่าไม่เสียเวลามากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ทำการควบแน่นไว้ประมาณ1เดือน ก็มีรากนะครับ มีรากให้เห็นอยู่ มีรากข้างล่างนี่ก็มีรากอยู่นะครับ บางต้นก็มีเยอะ บางต้นก็มีน้อย และเดี๋ยวบางต้นเนี่ยผมทำคลิปไปแล้ว แล้วก็ถอนออกมา เดี๋ยวจะให้ดูที่ถอนไว้แล้วเลยแล้วกันนะครับอันนี้ต้นและก็รากที่ได้จากการควบแน่นจากกิ่งเล็กๆ ก็มีรากโอเคอยู่ต้นใบก็ยังเขียวเหมือนเดิม แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบนี้เป็นกระถาง ต้นที่อยู่ในกระถางกิ่งยาวๆอย่างนี้ เราก็จับโน้มมาแล้วก็เอาดินกบ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้นนี้ก็ตัดออกไปเมื่อกี้เนี้ย ตอนนี้ก็เอามาให้ดูใหม่แล้วกันอีกรอบหนึ่งรากงอกออกมาค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าวิธีแรกนะครับ วิธีการควบแน่น ต้นนี้ก็ฝังดิน ฝังไว้ตรงขอบตรงนี้ครับ โน้มมาแล้วก็จากต้นเดิม โดยไม่ตัด ก็ได้รากประมาณนี้ ถือว่ารากดีเดินดีแล้วก็ ดีกว่านะครับ บอกไว้เลยว่าดีกว่าการควบแน่น เพราะว่าการเจริญเติบโตต่างๆของ ลำต้นของกิ่งพวกนี้จะไม่หยุดไม่ชะงักเลย เติบโตต่อไปไม่เสียเวลา 2 อาทิตย์เขาก็โตตามระยะเวลา แต่ส่วนวิธีการควบแน่นนะครับ ควบแน่นแบบนี้ กิ่งปักไว้ยังไงขนาด ก็ยังเท่าเดิม ใบก็ยังอยู่เท่าเดิม ยังไม่มีการเติบโตอะไรทั้งนั้น ดอกเดิกไม่มี แต่อันนี้ 2 อาทิตย์ ดอกก็มี กิ่งก็โตขึ้น รากก็มี ถือว่าเป็น วิธีที่ดีกว่านะครับ ผมสรุปให้เลยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีเชอรี่แคระในกระถางแบบนี้ แล้วอยากจะขยายเพื่อเอาไปทำไม้ประดับ หรือว่าจะเอาเป็นไม้ต้นทุนสำหรับทำบอนไซก็ตามนะครับ วิธีการโน้มกิ่งเนี่ย ผมถือว่าเป็นวิธีที่ ใช้ได้เลยนะครับ ได้ผลดี ดีมากๆ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับ ใครที่จะทำวิธีการควบแน่น ก็ ลองวิธีที่ผมแนะนำอีกวิธีหนึ่งนี่น่าจะดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูกันมาจนจบแล้วสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เพิ่งจะมาพบมาเจอกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ